ค่ะเมื่อกี้บอกว่าจะจับลิงเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีปฏิบัติการในการจับลิงลพบุรีนะคะคือตามข่าวกันอยู่คงจะเห็นว่าเขาจะจับลิงตัวตึงก่อนนะเพราะว่าทางจริงๆเขาใช้ว่าลิงตัวตึงลิงหัวหน้าแก๊ง
อ๋อเหรอมันแปลว่า
ใช่ใช่
มันมีตัวเปรี้ยวอยู่
ต้องอ่านเมื่อเช้าพี่อ้อยฟังข่าวนะแล้วมันเป็นภาพที่แบบว่ามันเหมือนในหนังมากเลยอะคือตอนแรกเลยให้เอาเข้ากรงแต่แค่วันเดียวค่ะหลังจากนั้นเขาจะเรียนรู้เลยว่าไม่ฉันไม่เข้าเขาเลยใช้การยิงยา
อ่า
เข้าไปขนาดยิงยายังยากเลยเพราะอะไรคะลิงแถวนั้นคุ้นกับปืน คุ้นกับปืนเพราะเห็นแล้วล่ะว่าถ้ายกขึ้นมาปั๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม มันก็จะหลบ
ใช่
คือเขาเก่งมากเขาฉลาดมากฮะ
เขาเก่งมากอะค่ะ หรือแม้แต่อุ๊ยแต่งตัวแบบนี้เธอมาจับฉันแน่นอน
เขาจำเจ้าหน้าที่ได้
ใช่ค่ะ
ว่าอ่ะเพราะฉะนั้นตอนแรกเห็นบอกว่าจะจับเท่าไหร่นะ50ตัวหรืออะไรอย่างงี้ไหม
โอ้โหได้วันละ9ตัว10 ตัวเก่งแล้วอะ
สุดท้ายได้แค่ 8ตัว 9ตัวได้เป็นเลขตัวเดียวเท่านั้นเองจริงๆก็ต้องไปดูนะในบางประเทศเขาใช้วิธีการเขายิงเป็นยิงตะข่ายใหญ่อะพี่อ้อย
แล้วคุมทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
ยิงตะข่ายใหญ่คุมทีเดียวแล้วเอาไปเลย
ค่ะ
นะฮะหรือบางที่นะครับเขาใช้วิธีการรมควันเอา
ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้พอลูกดอกยิงไปอะ
ไม่ใช่ลมควันลมยา
ยาสลบยิง ยาสลบลิงเนี่ยเขาบอกว่าลงพื้นที่เสร็จปั๊บข้อจำกัดมันเยอะมากกว่าลิงจะสลบใช้เวลา 2-5 นาที คือยิงไป 1ครั้งยังนะคะและในขณะที่เขายังไม่สลบเนี่ยเขาสามารถที่จะสู้กลับเขาสามารถที่จะส่งเสียงแล้วเรียกฝูงอ่ะบุบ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 เข้ามา
อืม วันแรกๆยังจับได้อยู่ลักษณะคือเหมือนกรงจับหนูอ่ะ
ค่ะใช่
เหมือนกรงจับหนูอัตโนมัติมีอาหารอยู่ข้างในก็ปึ้งแต่พอแป๊บเดียวลิงมันเห็นแล้วครั้งเดียวมันก็
จำได้แล้วอ่ะ
หลังจากนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
ค่ะเพราะว่าตอนแรกเลยอ่ะเขาบอกว่าวิธีการจะดูว่าลิงตัวตึงยังไงพี่ก็บอกเขาดูยังไงเหรออ๋อเปล่าให้คนช่วยดู
อืม
พี่ก็กลัวมากว่าเอ๊ะถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกไหมว่าตัวนี้มันต่างจากตัวอื่นนะแต่ตอนนี้ค่ะพอเขาจับลิงเหล่านี้ได้ก็มีคำถามว่าแล้วเขาไปไหนต่อล่าสุดเลยเนี่ยคือเขาจะส่งไปตรงนครนายกเพราะจริงๆแล้วมันมีศูนย์ฝึกเขาใช้คำว่าศูนย์ฝึกสันดานเลยนะ
ส่วนฝึกสันดานลิงอะเหรอ
ศูนย์ฝึกสันดานลิงก่อนที่จะเอากลับมาลพบุรีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขามีสัญญาณว่าเขาดีขึ้นแต่ตอนนี้คนนครนายกไม่เอา เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีลิงอยู่เป็นพันตัวแล้ว และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปอยู่ตรงนั้นปั๊บแล้วเกิดมันหลุดขึ้นมา
อืม คือต้องทำหมันก่อนนะผมว่าอย่างแรกอ่ะ
ตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาทำหมันไปกว่า 80% นะคะ
อืม
นะคะเสร็จปั๊บเนี่ยคือลิงที่ทำหมันจะสังเกตได้จากบริเวณหน้าอกริมฝีปากใต้คางจะมีรอยสักเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้สังเกตง่ายว่าอันนี้คือทำหมันแล้ว
อืมหรือมันมีปืนแบบปืนยิงทำหมันไหมอะไม่ได้แปลว่าไปยิงจู่ๆเขานะแต่หมายความว่าแบบสมมติว่ายิงเป็นเข็มปึ๊กแล้วก็แบบมา
สามารถทำหมันได้เลย
อะไรอย่างเงี้ยยิงไปก่อน
และจริงแล้วอันนี้เป็นข่าวของกรมอุทยานนะคะเขาบอกว่า 80% เนี่ยลิงเนี่ยคือเขาทำหมันไปแล้วนะแล้วเราจับได้วันละ 8-9 ตัวจากจำนวนลิงทั้งหมด 2,400 ตัวณลพบุรี
9จาก2,400นะฮะ
โอ้โหต้องทำ
อ่ะก็แต่ก็เข้าใจอ่ะเขาก็เต็มที่มันก็ยาก
ชาวบ้านจะเป็นฝ่ายชี้ตัวให้เพราะจำได้จากตำหนิต่างๆอ๋อพวกลิงผ่านสงครามไหมคะคือหางกุดหูแหว่ง
นานเหมือนกันตอนแรกบอกว่าทำหมันแล้วปล่อยให้หมดเจนมา27ปีนะ
27 ปีแล้ว โอ้โห
นานเหมือนกันนะ 27ปีไม่ได้นะเราอาจจะไม่อยู่ละ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ <laughs> จริงๆลิงยังอยู่เลยค่ะ
<laughs> ลิงยังอยู่ฉันทำให้ฉันไม่อยู่ดูแล้วนะ
<laughs> เออค่ะ
Green Morning Show.